ได้อะไรจากการถักโครเชต์นะคะ 1ก็คือเราจะได้ทักษะในการทำงานนะคะ เพราะว่าเวลาที่ เราถักใช่ไหมคะ เราถักบ่อยๆ เราก็เกิดความชำนาญพัฒนาฝีมือของตัวเองไปเรื่อยๆ ก็จะได้ผลงานที่แบบประณีตมีความสวยงามนะคะ 2 เป็นการฝึกสมาธิด้วยนะคะทำให้ สมาธิของเรานิ่งขึ้น เพราะว่าเวลาที่เราถักโครเชต์สมาธิเราต้องนิ่งก็คือจิตใจจดจ่ออยู่ที่กับงานนะคะ ถ้าเราไม่จดจ่ออยู่ที่กับงาน พอเราถักผิดกว่าจะมารู้ตัวอีกทีเราก็ต้องลื้อยาวไปเลยทำให้เสียเวลา ก็เลยจะเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวนะคะ และ 3 จะเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ แถมยังได้ มีผลงานเป็นของตัวเองและเอาไว้ใช้ด้วยนะคะ ยังไง ก็ลองมาฝึกถักโครเชต์กันดูนะคะ